หยังเลยนะ แบบมีครบทุกอย่างนะเอกสารนี่บ่ได้ยากมีแต่เซ็นมอบน้องเพิ่นแล้วก็แล้วเลยเป็นของน้องเพิ่นเลย
อืม ก็ โอ้ โดยเป็นอะไรยกย้ายชื่อเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ใส่ชื่อน้องไผ่เพิ่นก็โอเคเปเวอร์เรียบร้อยบัดนี้ <laughs> พอดีน้องไผ่ว่าซั่นบุกมาตอนคืนเลยบ่
แม่น
ป้าความรู้สึกนั้นเป็นจังไดฮะตอนนั้น
ก็ดีใจเลยจะไม่ได้กินข้าว
ตื่นเต้น
โอ้ ดีใจจนบ่ได้กินข้าวขาวเลยพะนะ
แม่น
ป้าบ่นึกบ่ฝันเลยแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นตะขาน
เออ โดยกับสำบายดีสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันกับพี่แหละทุกคนเลย พาพี่พาน้องมาหาอันน้องไผ่เพิ่นเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้ยินข่าวๆเรื่อง ข่าวดีเนาะเรื่องดินดอนตอนหญ้าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางสาวมุกตะวันก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องไผ่เพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะเรื่องดินดอนตอนหญ้าก็ทางสาวมุกตะวันก็ ก็เห็นทางช่องบาโอลี่เพิ่นเนาะ ก็มา ได้ซื้อดินให้เพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะโดยก็ทางสาวมุกตะวันก็สิไปแสดงความยินดีกับน้องเพิ่นโดยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกตะวันก็มา กับน้องสาวเนาะมื้อนี้ก็บ่าวถาวรเพิ่นก็บ่สำบายทุกคนเด้ก็ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะก็มื้อนี้ก็เดินทางมากับน้องสาวก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อโดย อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากะ ก้อยอูต้นเต้นต้นเต้นเนาะ
เช้าคนละ
โดยอ้าวสบายดีเด้อโดยสบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีน้องไผ่สบายดีทั้งเอื้อยเนาะอ้าวคือแอบแท้ปักหลา ฮะ
อยากกินนม
<laughs> โอ้ยเบิกกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาอันของฝากของต้อนให้เพิ่นก่อนเนาะ
เจ็บแล้วละมาเย็นเข้า
ก็ได้ซื้อนมมาให้เพิ่น
โอ้ยอดแรง
บักหลากินได้อยู่แล้วว่าเนอนมตัวนี้ อ่ะบักหลาเอาได้บ่โดย <laughs> ซื้อนมมาให้เพิ่นทุกคนเลย
มันมัน
ให้มันอุ้มมัน
<laughs> เป็นอะไรอีล่ะ มาแต่ดำหน้าบ่
โดย
คือเก่าคือเดิมเฮาได้เนาะมาส่งนมลูก <laughs> ป้ามีหยังแขนเป็นอิหยังนั่นน่ะ
เป็นตุ่ม
ตุ้ม
แค่นั่นแหละ
มันอะไรอุ้มกาโพยอะไรลูก
คุยกัน
กัด
อิหยังเบิ่งดูหาคือว่าเป็นตาย้านแท้นี่
แม่นเพื่อค้างเบิด
ข่อยแบบนี้นั่นจะโผกนะสาวเอ้ย
อ๋อในหน้าก็แม่น
แม่น
ว่าขออนุญาตลูกนี่แบบนี้ นั่งก็ได้เป็นน้อง ก็ไป
น้องไผ่เพิ่นตอนนี้เห็นไหม
เดี๋ยวนี้ชอบไว้น้องนี่ก็คือไหน
เออ
แล้วจะแข่ง
จะแข่งเอาขออนุญาตยำชมพูมือเนี่ยแบบนี้แหละ
ได้กินหือกินยาอยู่บ่ซั่น
หมดเลยสองมือ ฮะ
เอ้า
แพ้ แบบว่าเขาใช้พูดแบบแพ้เฮามัน กัดบัดนั้นนะลูก
โอ้มันแพ้เนาะ
แม่นเอ็นไปเบิ่งก็ให้ช่วงนั้นนั่น
อา อันเบิ่งๆดูให้ล่ะ ที่ว่าขีดก้าก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืมน้ำหน้าก็แม่นบ่
แม่นหมดล่ะหั่น
เบิ่งๆ อืมคันบ่เจ็บบ่
แม่น
โอ้
เจ็บคัน
มันน่ะคือไปซะนี่ล่ะ
ไปแล้วบ่ไปผัดมันบ่มี
บ่มีเงิน <laughs> บ่ไปผัดบ่มีเงินเนาะ
ชอบหนา
<laughs> โดยก็คือว่าหั้นแหละเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนเอ้ยคันน้องเพิ่นบ่หาก็จักแม่นผู้ใดสิไปหาให้เพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเนาะก็น้องไผเพิ่นก็ไปดำไร่ดำนา
มันโดนเอาหกหมด
ถ้าว่าคืนนี้ก็พักเที่ยงก็มาส่งนมลูกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อือ
โดยถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องขอโทษนำเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปดำนาบ่หรือไปโลกาอีหล่ะ
ดำนา
ดำนา
แม่น ลุกก็ลุกบ่ได้เจ็บหั้นนะบ่นั่งเจ็บกระเพาะ
โอ้เจ็บกระเพาะ
แม่น บ่เฮ็ดลูก
เอ้ยตาย ดำนาวันเท่าใดหะเนาะ
75นี่แหละ
75,000
แม่น
อืมคันได้ยินข่าวว่าเรื่องอันได้ดินได้ดอนใหม่บ่อีหล่ะ
โดย
โอ้มีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะ
โดย
ว้า
ยิงประกอบ
ได้เป็นได้แบบว่าได้อันมาเป็นของตัวเองแล้วบ่อีหล่ะหรือว่าแนวใด
ก็ยังบ่ทันแล้วบ่ทันได้แท้ <laughs> เพราะว่าแม่นเพราะว่ายังทันได้นั่น
โอ้ ยังบ่ทันได้แทก
โดย
อืมหาแต่ว่าคือเพิ่นมาแจ้งข่าวดีไว้ซื่อๆ
โดย
อืมเป็นดินนี่แบบดินของอันน่ะเอื้อยเองบ่
โดย
โอ้ก็คือจะแบ่งให้น้องบ่เอื้อย
แม่นเพราะว่าบ่อยากให้ไปหั้นนะ
โอ
อยู่ไก้ลกันมันยากเพิ่นบัดมีตัวผู้เดียว
โดยแม่นละกับหนึ่งมาก็แม่นอยู่แบบว่าหนึ่งมาถ้าสมมุติว่าเราไปไกลเนาะมันสิได้เริ่มต้นใหม่เบิดเลยนับตั้งแต่พื้นไผนั่นนี่หม้อแหกแต่กระโปะของอยู่ของกินอิหยังเครื่องของเครื่องครัวเนาะ
แม่น
ก็ได้เริ่มต้นใหม่เบิดเลย อืมแล้วบัดนี้หั้นเอื้อยน่ะเป็นจะแบ่งดินขายให้น้องเพิ่น
แม่น
อืม ขอรู้ราคาได้บ่เอ่ย
นี่ก็ยังบ่นั่นเนาะเพิ่นก็
<laughs>
เพิ่นว่างบก็ ประมาณ30,000เพิ่นเว้าหั้นนะ หากเจ้าของซื้อมา40,000ตอนนี้นะ
อืม โอ
หากถ้าจำเป็นแท้ก็สิได้แบ่งให้น้องหั้นนะ
้ โอ้แต่ว่าดินที่เอื้อยซื้อตอนนี้หา40,000
แม่น
แต่ว่างบเพิ่นมาน่ะ30,000บ่เอื้อย
อืม
โอ้ก็คืองบบ่พอ ก็คือเว้าหั้นแหละอันลงกว้างลงยาวเท่าใดซะเอื้อยนี่น่ะ
อันทางยาวนะ30กว้างนะ27
โอ้กว้าง27ยาว30
โดย
อืมก็ถือว่ายาวเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียนกล้องให้เบิ่งก่อน แต่ว่าข้างนั้นน่ะเป็นน้องเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืม ดินนี่ถือว่ากว้างคักเนาะหากก็คือว่าแหละแต่ว่าดินก็ มันอยากสั้นเนาะเอ้ยเนาะ ดินก็อยากสั้น อืม ก็ถือว่าดินนี่ก็ กว้างคักเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่านั่นเราก็คือว่าหั้นแหละเราก็ต้องได้ปรับได้แต่งเนาะเอื้อย เพราะดินนี่ก็อยากชันแต่ว่าดินนี่กว้างคักทุกคนเลยแต่ว่าปรับแต่งก็คือสิบ่ปานใดดอกเอ้ยเดี๋ยวสิเซียนกล้องให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ค่ะข้างนี่ค่ะฮอดน้ำมาจับแล้วอะเอื้อย
โดย
แล้วก็พุ่นเลยทุกคนเลยลงฮอดพุ่นเนาะ โอ้
นั่งของน้ำไปเลย
หลังห้องน้ำบนข้อไก่หลังข้อไก่เหรอเอื้อย
โดย
ยาวเติบได้ทุกคนเลยเนาะก็ถือว่าคักคันคือว่า ไปซื้ออยู่โอ้บ่อื่นนี่บ่ได้แล้วเนาะ <laughs> บ่ได้เนาะเอื้อยซื้อดินมานี่จักปีได้ซะเอื้อย
โอ้4-5 ปีแล้ว
โอ้ยซื้อเดี๋ยวนี้หันบ่ได้เนาะ
แม่น
บ่ได้ทุกคนเลย บัดนี้หันของเอื้อยน่ะมีสองตอนบ่เอื้อย
แม่นมันติดกันหั้นนะตัวเทิง ก็สิบ่กว้างเท่าตัวนี้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ โอ
ตัวนั้นมีแต่25คูณ25หนึ่งเด้ทางเทิงนะ
้ ตอนนั้นเอื้อยซื้อเท่าไหร่ซะเอื้อย
40,000คือกัน
40,000
แม่น
อันนี้พัน27คูณ
30อันนี้มันอยู่ลึกกว่าเด้
โอ้ โอ
ตอนนั้นมัน้สินูนขึ้นได้จักหน่อย
อืม แล้วบัดนี้หันก็เลยเอื้อยก็สิสละแบ่งดิน
เสียสละให้น้องเนาะแบ่ง
เออ <laughs> โดย
คนเองเด้ มันจำเป็นแล้ว
ก็เฮ็ดแนวใดซะเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกคันคือว่าบ่พืชเนาะอนาคตเราก็เบิ่งบ่เห็นเลยเนาะบางเทื่อน้องไผเพิ่นก็สมมุติว่าไปหาเงินซอกมาหาได้เพิ่นคิด
แม่น
เห็นบุญเห็นคุณบางเทื่อก็ให้เอื้อยหลายกว่าหั้นก็มีเนาะ
อืม
ก็คือตอนบ่มีก็คือว่าหั้นแหละก็คือว่าเอื้อยเบิ่งกันก็โอ้ดีเลย เนาะเพราะว่าคือว่าหั้นแหละน้องเพิ่นก็ สิไปอยู่บ่อนอื่นนี่ก็ลำบากใจอยู่เนาะอีหล่ะ
โดย
<laughs> กับหนึ่งมาก็คือว่าหั้นแหละแบบไกลพ่อไกลแม่ไกลเอื้อยไกลน้องก็มันก็ต้องได้นับหนึ่งใหม่เบิดเนาะบัดนี้คือเราไปอยู่ไกลผัดเราผัดอยู่ตัวผู้เดียวบัดนี้ เพิ่นว่าแม่เลาก็ ปานใดเนาะไปๆก็
มีแต่ผู้หญิง
เออ
ไปก็ ยาก กับ
น้ำในอีกเด้เนาะ
อืม
โดยยาก
เรื่องอื่นก็บ่ได้ติดอกหั้นนะบ่ได้ติบ่ได้ทานเพิ่นช่วยส่ำนี้ก็ ดีใจพอแรงแล้ว
ยอมือสุดศอกเนาะเอื้อย
แม่น
เพราะว่าตอนที่แรกเราแฮ่ง มาอาศัยเอื้อยอยู่ซื่อเนาะก็ค่ะว่ามีดินมีดอนของตัวเองก็พู้นแหละถ้าสมมุติว่าบ่พื้นอนาคตถ้าสมมุติว่าดินตอนนี้เป็นของน้องไผอีหลีเนาะ ก็ ลางเทื่อเว้าบ่แน่เดะอนาคตเทื่อเก็บกำเงินคำได้ก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะใกล้กันก็เบิ่งแยงกันไปเอื้อยน้องก็มีกันส่ำนี้แหล้วเอื้อย
โดย
เนาะ <laughs> ก็ดีใจนำเนาะแต่ว่าคือตอนนี้หั้นยังบ่ทันได้ตกลงปลงใจกันเทื่อ
ยัง
มีแต่เพิ่นมาเบิ่งดินสิบ่เอื้อย
แม่นเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่น สิเหมาะสมบ่หั้นนะ
โอ
เงิน้ค้ำเพิ่นเว้านะ กับดินนี้
อืม โดย แต่ว่าถามว่าความเป็นจริงก็ เงิน งบประมาณเพิ่นน่ะ30,000บ่เอื้อย
โดย
แต่ว่าคือดินเอื้อยซื้อนี่ในราคา40,000บาท
โดย
27คูณ
30
30เนาะ
โดย
แต่บัดนี้หั้นเพิ่นก็ มาขอซื้อค่ะแต่ว่างบที่เพิ่น มานี่ก็บ่พอกับที่เอื้อยจ่ายไปเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
แล้วก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ สิเสียสละบ่เอื้อย ก็ต้องได้จำเป็นเนาะเพราะว่าก็ซั้นคันสิเว้าแล้วก็สองกำสองฝ่ายต่างคนก็ต่างขอกันเนาะ
โดย แม่น
พุ่นก็พี่พี่ก็น้อง <laughs> เพิ่นช่วยมาก็โอ้ย
ถ้าคนอื่นเนี่ยได้แล้ว
เออก็เพิ่มราคาขึ้นอีกแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้แล้วราคานี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดิน27คูณอัน30ก็โอ้ยดินแฮ่งเป็นราคาเนาะซุมื้อนี้
แม่น
ก็ไปซื้ออยู่พุ่นก็พู้นแหล้วยัน5-6หมื่นพู้นแหล้วคันบ่ต่ำก็ได้เนาะ
แม่น
ส่ำนี้ก็ บัดนี้หั้นทางเอื้อยก็เลยถ้าสมมุติว่าคันว่าเพิ่นมานี่ก็สิได้ตกลงปลงใจกับเพิ่นบ่ก็คือก่อนหน้านี้หั้นยังบ่ทันได้ตกลงปลงใจกับเพิ่นบ่เอื้อย
ตัวเองเนี่ยพร้อมแล้วหั้นนะถ้าได้ฟังเพิ่น
อ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นหั้นืนะตัวเองนี่
ม
ได้แล้ว
ปึ
ตกลงกันได้แล้วหั้นนะ
อันตกลงกันกับลูกกับผัวแล้วบ่เอื้อย
แม่น
อืม
เมื่อวานก็เอาอันใบตาดินให้เพิ่นเบิ่งตอนนี้นะมันมีใบขอบทองเรียบร้อย
โดย อืมโดย
ซื้อก็บ่ได้ยากหยังเลยนะแบบมีครบทุกอย่างนะเอกสารนี่บ่ได้ยากมีแต่เซ็นมอบน้องเพิ่นแล้วก็แล้วเลยเป็นของน้องเพิ่นเลย
อืม ก็ อ๋อโดยเป็นไอ้ยกย้ายชื่อเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ใส่ชื่อน้องไผ่เพิ่นก็โอเคเปเวอร์เรียบร้อยบัดนี้ <laughs> โอ้ดีใจบ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> เออขอแต่กระตอบเพิ่นนะบัดนี้มาได้ฮอดดินอยู่เนาะดินอยู่กับต่อมากับเพิ่นได้เฮือนได้บัดนี้
แม่น
โอ้ยก็สาธุบุญนำเนาะเพราะว่าก็ได้เห็นทางช่องบ่าวโอลี่หั้นแหละ ก็เพิ่นก็โอ้มาแจ้งข่าวดีน้องไผ่ว่าซั่นบุกมาตอนคืนเลยบ่
โดย
แม่น
ป๊าความรู้สึกนั้นเป็นจั่งใดฮะตอนนั้น
ก็ดีใจเลยจะบ่ได้กินฮอดข้าว
ตื่นเต้น
โอ้ ดีใจจนบ่ได้กินฮอดข้าวเลยพะนะ
แม่น
ป๊าบ่นึกบ่ฝันเลยแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นตะขานพวกเอื้อยพวกอ้ายเพิ่นเข้ามาบ่ค่อยได้กินข้าวนะแบบ
เออ โอ้
จิตจั่งใดนะจิตแบบจั่งใดแหละเพิ่นนะบ่ค่อยได้กินข้าวเลยนะ
แบบตื่นเต้นดีใจแรงแบบนี้บ่
แม่น
ดีใจแรง
โอ้โดยป๊าเห็นว่าดีใจก็กินนำได้เฮ้ยเนาะ <laughs> ย้านเด้เป็นห่วงกระเพาะเด้อเฮ้ย <laughs> ก็กินนำเนาะ ก็คือว่าแหละแบบว่าความดีใจเนาะเอื้อยแบบว่า
โดย
คันสิเว้าแล้วก็แบบเราก็บ่คิดบ่ถึงว่าสิมีคนรักคนแพงหรือว่าเอ็นดูเราขนาดนี้เนาะคันสิเว้าแล้วก็คันว่าเว้าพื้นเนาะแบบว่าอัน
อืม
บ่แม่นสายเลือดเดียวกันซ้ำเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
ก็รักแพงกันเพิ่นก็ยังเอ็นดูทางน้องไผ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสมุกดะวันก็โอ้ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆ
อืมเพิ่นก็มีบุญบุญมีบุญแรง
โดยถือว่าโอ้ยอมือสุดศอกเลยแหละเนาะ บัดนี้ก็เลยเพิ่นก็สิแบ่งอ่ะบ่แม่นแบ่งดอกทุกคนเลยก็สิทางเอื้อยเพิ่นก็สิแบ่งให้อันน่ะทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่นปันให้
หนึ่งตอน ปันให้ <laughs>
แต่คือเห็นนั่นล่ะดินก็บ่ได้งามปานใดเนาะอยู่ลุบหมู่
อืม
เอาคนกี่โมงอ่ะ
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันมีทางเข้าทางออกอยู่แล้วบ่เอื้อย
มี
แบบเพิ่นจงทางให้บ่
จงเนาะตัวนี้แหละเว้ากันตอนมาซื้อใหม่ๆเพิ่นก็สิจงทางอยู่
โอ้
ฟังเบิ่ง
โอ้ดินห้องอันน่ะเจ้าเดียวตั้งแต่สุดฮอดทางพู้นเลยบ่
แม่นมาฮอดข้อยเลยเจ้าเดียวอันนั้น้นะ
โอ โดย แล้วเพิ่นจงทางเข้านี่กว้างบ่เอ่ย
ก็ประมาณ2 เมตรนี่แหละเพิ่นเว้านะ
จง2เมตรหนึ่งอืม
แล้วเพิ่นก็เว้าว่าฮอดดินเจ้าของก็ให้จงทางหั้นนะ ให้แบ่งทาง
อ๋อ โดย
จนฮอดที่
โอ้ ถ้าเพิ่นจงเข้ามานี่ทางนี่2เมตร บ่อยากกว้างปานใดเนาะ2เมตรคันได้แท้จัก2เมตร5คือสิดี ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นจงทางให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กับอันเราซื้อดินเพิ่น อืม บัดนี้ให้อย่าลืมกินข้าวกินน้ำเด้อเนาะบัดนี้ <laughs> ดีใจแฮงเนาะแม่นสิเอาบ่กินข้าวเด้อ <laughs> บัดนี้ก็มีแต่รอ ทาง
รอคำตอบเพิ่นหั้นนะว่าเพิ่น้สิพร้อมให้เอาบ่
ภายนั้น โอ แต่ว่าทางนี้คือพร้อมเรียบร้อยแล้ว
แม่นตกลงกันได้แล้ว
ถึง ถึงเงิน บ่พอแต่เอื้อยก็สิสละให้
ยินดีหั้นนะยินดีให้น้องหั้นนะ
เนาะ อืมขอแต่ว่าน้องได้บ่ได้บ่
ขอได้อยู่นำกันนี่นะ
อืม
บ่อยากให้ไปไกล ต่างคนก็บ่มีเด้ซั้นนะอยู่นำกันผัดอาศัยกัน
อืม โดย โดย
เป็นหยังมาก็แล่นทันหั้นนะ
อืมแม่นนะพี่น้องกันก็เบิดส่ำนี้เนาะ
แม่น
คันคือว่าไปไกลก็คือเว้าหั้นแหละ ยากไปยากมาอีกแหละไปหากันก็ได้ แต่บัดนี้ก็มีแต่รอคำตอบจากเพิ่นเนาะบัดนี้
แม่นรอคำตอบจากผู้ใหญ่เพิ่น
ก็คือทางนี้ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
อืม โอ้ยก็ดีใจนำน้องไผ่หลายๆเด้ออีหล่าเอ้ย <laughs> บัดนี้หั้น จักโมงสะไปอันนั้นน่ะอีหล่ะ
ไปดำนา
โดย
ประมาณ1 โมงพู้นแหละ 1:30
โอ้ก็โดนเติบอยู่เนาะ
โดย
อืม
แดดแน่มื้อนี้ก็ได้
แดดเนาะแบบว่า
จัดเลย
<laughs> บ่มีเงินหมอกเงินเมฆเลย โอ้ไปรับจ้างแบบข้าวน้ำซ้ำปลาได้สะยังอยู่บ่ซะ
ก็ยังอยู่
โอ้ยยังอยู่เนาะ
โดย
อืม ก็มื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องไผ่เพิ่นทุกคนเลยเนาะก็มื้อนั้นก็เห็นแต่อันเบิ่งคลิปเพิ่นหั้นแหละก็โอ้ <laughs> บุกมาหาตอนคืนเลยพะนะ <laughs> ก็เลยอยากมาถามความรู้สึกนะป้าดีใจส่ำใดเด้ว่าซั่นได้ดินนะสิมีดินเป็นของตัวเองเนี่ยเนาะ
ขนาดเอื้อยนะก็ยังดีใจจนแบบ ดีใจแทนเพิ่นนะ
<laughs> ส่ำว่าเป็นของตัวเองได้บ่เอ่ย
จนให้อยู่ในท้องหมดแหละ
<laughs> โอ้โดย
อยากให้น้องได้นั่นแหละ
อืมกับหนึ่งมาก็ คือจั่งทุกคนรู้เนาะแบบว่าเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเลี้ยงลูกพู้นแหละอยู่นำยายพู้นแหละ <laughs> ก็ค่อนข้างว่าโอ้ลำบาก หาเงินหาคำก็คือจั่งแบบซี้แหละ
จะได้ก็เบิดแล้ว
เป็นก็ได้ไปเนาะ
แม่น
อันเป็นน่ะเบิ่งดูให้อีหล่ะเบิ่งอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแพ้มันคันบ่อีหล่ะ
แม่นคัน
ตอนแรกก็คันแล้วมันก็ขึ้น
ได้หาหืดหายาใส่อยู่บ่
ก็บ่ได้ใช้หยัง
บ่ได้ใส่แล้วมีแต่ใส่ ยอดฟาดๆใส่อันนั้นยำใส่ก็บ่ดี
อืมชื่อแบบยาต้านสอต้านเชื้อมากินดีกว่า
บ่ได้
เป็น
พู้
ซื้อ
หลายตามขา
น้ำหน้าก็เป็นได้ทุกคนเลยพู้
แม่น
เวลาอุ้มกาเนาะมันจุบ่
<laughs>
แม่น มันจุแล้วก็แบบขี้ดินมันเต้นนั้นใส่เดะ
มันจุอืม
ครั้งเทื่อแบบว่าอันพุยเนาะแบบ
เขาเจ้าว่าอั่น
แม่น
เขาเจ้าพุยห้องพื้นหยังซี้นะ เออ โดยอ่ะจั่งใดก็มีแต่ส่ำนั้นน่ะก็ดีใจนำเนาะอีหล่ะ
ดีใจล่วงหน้าไปก่อนเนาะ
<laughs> ดีใจล่วงหน้า โอ้ก็คือสิบ่ผิดหวังแหละทุกคนเลยเนาะ ว่าก็ดีใจดีใจทั้งสองกำสองฝ่ายแหละก็สองกำสองฝ่ายก็เบิ่งกันเนาะเอ้ยเนาะพุ่นกับพี่พี่กับน้องก็เบิ่งกัน จั่งใดก็สิบ่รบกวนทางเวลาน้องไผเพิ่นเนาะก็จักหน่อยเพิ่นก็สิได้ลงไปดำนาแล้วก็ขอเวลาเพิ่นพักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องขอโทษนำเนาะอ่ะสำบายดีป้าลุงในล่ะ
สบายดี
โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่า ก็ดีใจไว้ก่อนเนาะแต่ว่าคือตอนนี้ก็ ยังรอคำตอบอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มาอัน บอกความ หรือว่า มาบอกล่วงหน้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะถึงว่าเงินบ่พอเพิ่นก็ พร้อมที่จะยกดินตอนนี้ให้ทางน้องสาวเพิ่นเพราะว่า พุ่นกับพี่พี่กับน้องเนาะก็เบิ่งกันเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็บ่อยากให้น้องเพิ่นก็ไปอยู่ทางใดพ่อแม่พี่น้องกำนึงมาน้องเพิ่นนี่ก็ เป็นตัวผู้หญิงผู้เดียวเนาะบ่มีลูกมีผัวก็ค่อนข้างว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนั่นนี่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กับหนึ่งมาถ้าสมมุติว่าไปอยู่ไกลพ่อไกลแม่ก็ค่อนข้างว่า อิหยังก็ได้นำหนึ่งใหม่เบิดเนาะนำตั้งแต่เป็นน้ำในพื้นไผทุกคนเลยเอ้าจั่งใดก็ทางสมุกตะวันถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี